สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
FIFA AFC และ AFF คืออะไร และเกี่ยวข้องอย่างไรกับวงการฟุตบอลไทย วันนี้ผมจะมาหาคำตอบให้ทุกคนครับ ผมแมทธิวดีนและนี่คือรายการ ThaiFootballRepublic คำว่า FIFA AFC และ AFF ชื่อพวกนี้เราคงได้ยินกันอยู่บ่อยๆครับในวงการฟุตบอล แต่มีใครรู้บ้าง ชื่อพวกนี้ย่อมาจากอะไร วันนี้ผมยังคงอยู่ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันครับ
FIFA ก็คือองค์กรที่กำกับดูแลฟุตบอลกีฬาฟุตบอลนานาชาติ หรือดูแลประเทศสมาชิกที่อยากจะเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลเนี่ยทั่วโลก ซึ่งเขามีสมาชิกอยู่ทั้งหมดก็คือ 211 ประเทศณ ปัจจุบันนะครับที่เป็น full member หรือว่าสมาชิกสามัญซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกกับ FIFA ด้วยตั้งแต่ปี 1925 นะครับ FIFA เปิดมาก็ปี 1904 นะครับโดยมีประเทศสมาชิกบางกลุ่มในยุโรปก็เป็นคนก่อตั้งขึ้นมา AFC ก็คือ Asian Football Confederation หรือว่าองค์กรที่กำกับดูแลฟุตบอล แต่คราวนี้เขาลงมาโฟกัสหรือว่าดูแลประเทศสมาชิกในกลุ่มที่อยู่ในทวีปเอเชีย ซึ่งแต่ละองค์กรไม่ว่าจะเป็น FIFA หรือ AFC เองเนี่ยเขาก็จะมี Product หรือว่าการแข่งขันที่เป็นของตนเอง จะมีเชื่อมกันบ้างในบางรายการ บางรายการก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ซึ่งอย่างของ FIFA ที่เราคุยเมื่อกี้ก็คือเขาเป็นเจ้าของทัวร์นาเมนต์ระดับโลก หรือว่า World Final เท่านั้น เราจะเห็นว่า World Cup ฟุตบอลโลกที่เรารู้จัก World Cup U20 อายุไม่เกิน 20 ปี World Cup U17 นะครับ Futsal World Cup Beach Soccer World Cup นะครับ ฟุตบอลสโมสรโลกนะครับ พวกนี้จะเป็นระดับโลกชิงแชมป์โลกเท่านั้นจะเป็นหน้าที่ของทาง FIFA ในขณะเดียวกันก่อนที่จะไปแข่งระดับโลกได้ เราก็ต้องชิงแชมป์เป็นสุดยอดของแต่ละทวีปก่อน ถึงจะเป็นตัวแทนของทวีปไปแข่งระดับโลกได้ ซึ่งหน้าที่ตรงนั้นอยู่ที่ Asian Football Confederation หรือ AFC เราก็จะเห็นตั้งแต่รายการ AFC U16 เพื่อไปแข่งฟุตบอลโลก U17 AFC U19 เพื่อไปแข่งฟุตบอลโลก U20 นะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย เพื่อไปแข่งฟุตบอลโลกในปีนั้นๆของ FIFA แล้วก็มีสโมสรชิงแชมป์เอเชียหรือ AFC Champions League ก็เพื่อไปแข่งฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกต่อไป AFF ก็คือองค์กรคล้ายๆกันครับกับ AFC แล้วก็ FIFA AFF ก็คือ ASEAN Football Federation หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลุ่มประเทศ 12 ประเทศนี้ ซึ่งรวมถึงประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็น ประเทศสมาชิกของ AFC และเขาก็ขอมาเป็นสมาชิกของ AFF ด้วย
แล้วทางวงการฟุตบอลไทยกับสมาคมได้ประโยชน์อะไรบ้างครับกับการเป็นสมาชิกของ AFC AFF และ FIFA ครับ
สิทธิประโยชน์ครับการที่เราเป็นสมาชิกเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีเราอยากจะเป็นแล้วก็ลงแข่งขันได้เลย การที่เราเป็นสมาชิกของทั้ง FIFA AFC และ AFF นะครับมีทั้งสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้และเราก็ต้องให้กับทางองค์กรเหล่านี้ด้วยเช่นนะครับการแข่งขันฟุตบอลนานาชาติในแต่ละแมตช์ที่เราเห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือว่าเป็นฟุตบอลกระชับมิตรที่แข่งกันระหว่างประเทศสมาชิกเนี่ย เราต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับ FIFA ทุกๆแมตช์นะครับเราต้องเสียค่าธรรมเนียมในการเป็นสมาชิกทั้ง AFC FIFA แล้วก็ AFF ในทุกๆปี แต่สิ่งที่เราได้กลับมานะครับการที่เราได้คือ 1 ได้เข้าร่วมการแข่งขันขององค์กรเหล่านั้น 2 สิทธิประโยชน์ในการเข้าร่วมโครงการพัฒนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้คือที่ทำการสมาคมนะครับซึ่งเงินบางส่วนก็มาจากโครงการพัฒนาเหล่านั้นของ AFC แล้วก็ FIFA นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสิทธิ์ในการที่จะขอเป็นเจ้าภาพการแข่งขันนะครับซึ่งล่าสุดเราก็เป็นเจ้าภาพแข่งขัน AFC อายุไม่เกิน 23 ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ซึ่งอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่เราสามารถที่จะไปขอมาเป็นเจ้าภาพได้ ส่วนการประสานงานขององค์กร ต่างๆกับเรานะครับก็ถือว่าเราต้องเข้าร่วมการแข่งขันของเขาดังนั้นการเตรียมการต่างๆก็จะมีที่ต้องพูดคุยประสานงานประชุมกันตลอดเวลาทั้งปีนะครับเรามีหน้าที่ต้องเข้าประชุมในฐานะสมาชิกเพื่อไปโหวตหรือไปออกความเห็นต่างๆมีหน้าที่ที่จะส่งเจ้าหน้าที่หรือผู้ทรงคุณวุฒิเข้าไปเป็นบอร์ดหรือว่าไปเป็นคณะกรรมการในด้านต่างๆของทั้ง AFF AFC แล้วก็ FIFA นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันในการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะส่งเข้าไปหรือ FIFA AFC AFF มีสิทธิ์ที่จะขอเรียกตัวเจ้าหน้าที่ของประเทศสมาชิกที่มีความสามารถมีประสบการณ์ไปช่วยจัดการแข่งขันได้ ซึ่งประเทศไทยเองก็มีทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันที่ไปร่วมนะครับฝ่ายเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสื่อมวลชนนะครับเรื่องของการตลาด แล้วก็เรื่องของการต้อนรับนะครับทุกอย่างนี้มีฟังก์ชันที่เจ้าหน้าที่หรือว่า ผู้ทรงคุณวุฒิของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นไปร่วมจัดการแข่งขันตั้งแต่ฟุตซอลโลกนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก AFC รายการใหญ่ๆทั้งหมดมาแล้ว
จากที่ผมมีโอกาสพูดคุยกับท่านเลขาธิการของสมาคมเมื่อสักครู่นี้ ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ ว่าการแข่งขันต่างๆที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันมันสำคัญยังไงบ้าง และแต่ละรายการเนี่ยเชื่อมโยงกันยังไงบ้างครับ การจัดอันดับความแข็งแกร่งของทีมชาติชุดใหญ่ ทั้งฟุตบอลชายและหญิงทั่วโลก อันดับที่แตกต่างกันนี้ส่งผลอะไรกับทีมชาติไทยเราบ้างครับ
แน่นอนว่าในการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันต้องมีทีมที่เก่งกว่า ต้องมีทีมที่อ่อนกว่า ต้องมีทีมที่อันดับดีกว่า และอันดับแย่กว่า ซึ่ง FIFA Ranking เนี่ยมันคืออุปกรณ์หรือเป็น tool ที่ FIFA ใช้ในการจัดอันดับว่าใครเป็น top ฟุตบอล national team ในประเทศหรือว่าในโลกหรือในทวีปต่างๆ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการแข่งขันของ FIFA เนี่ยครับมันมีแบ่งกันเป็นหลายรูปแบบ อันที่เรารู้จักมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต่างๆ ซึ่งแบ่งไปตามแต่ละทวีป อย่างของไทยเนี่ยครับตอนนี้เราก็แข่งอยู่ในรอบคัดเลือกรอบ 2 FIFA Ranking เนี่ยมันคือใช้เพื่อการจัดอันดับโถวางเพื่อการแบ่งกลุ่มสายต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในการจับฉลากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยสมมุติว่ามีอยู่ 8 โถเนี่ยครับ ทีมที่อันดับดีๆเนี่ย FIFA Ranking ดีๆ ก็จะอยู่ในโถแรก หมายถึงว่าใครที่อยู่ในโถดีที่สุด ก็จะมีโอกาสได้เจอกับทีมในอันดับโถ 2 3 4 5 6 7 8 ตามลำดับไป ตอนนี้เนี่ยไทยเราอาจจะอยู่โถที่ 3 หรือโถที่ 4 หมายความว่าเราต้องเจอทีมที่แข็งมากขึ้นเรื่อยๆ คือโถ 1 และโถ 2 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา FIFA Ranking ดี มันก็จะส่งผลให้ไทยเนี่ยอยู่ในโถวางอันดับที่ดีขึ้น และแน่นอนที่สำคัญคือเพิ่มโอกาสทีมชาติไทยในการผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้มากขึ้นด้วย แต่ว่าเรื่องของ FIFA Ranking เนี่ย คิดกันยังไงใช่ไหมครับไอ้วิธีการคิดของ FIFA Ranking เนี่ย มันเพิ่งมีการมาเปลี่ยนผ่านกันเมื่อไม่นานมานี้ก็คือ 2 ปีที่แล้ว ซึ่ง FIFA เนี่ยเขาจะใช้ทุกการแข่งขันที่ทีมชาติไทยเตะ แล้วก็รับรองโดย FIFA เนี่ยมีการนำมานับคะแนนในทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่อง A-Match ต่างๆ ที่ FIFA รับรอง พวกนี้เนี่ยนำมาคิดคะแนนเพื่อจัดอันดับโถทั้งหมด แต่การแข่งขันในระดับที่ต่างกันเนี่ยมันก็มี point หรือคะแนนที่นำมาคิดเนี่ย ลดหลั่นลงไปตามโมเดลใหม่แบบนี้นะครับ รูปแบบการคิด FIFA Ranking แบบใหม่เนี่ย ก็จะทำให้แต่ละการแข่งขันมีความสำคัญมากน้อยต่างกันไป เช่นนะครับ การแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่อยู่นอก FIFA Day อันนี้จะเป็นการแข่งขันที่ได้รับคะแนนต่ำที่สุด อันดับถัดมาคือการแข่งขัน International A-Match ต่างๆ ที่แข่งกันใน FIFA Day อันนี้จะได้คะแนนเยอะกว่า การแข่งขันที่อยู่นอกเหนือ FIFA Window เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญเนี่ยมันก็ มีความสำคัญมากน้อยแตกต่างกัน สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็จะเป็นพวกการแข่งขันรอบคัดเลือก ที่จัดโดย Confederation หรือสมาพันธ์ทวีปต่างๆ รอบคัดเลือกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกคัดบอลโลก พวกนี้เนี่ยจะมีความสำคัญมาก แล้วก็แน่นอนที่สำคัญที่สุดจะเป็นรอบการแข่งขันสุดท้ายในรายการระดับทวีป ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนคัพเองก็ตามหรือฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย อันนี้ก็จะมีความสำคัญมากที่สุด AFC Ranking เนี่ยก็จะใช้สำหรับเฉพาะ ผลงานของสโมสรตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันถ้วยเอเชียก็คือ AFC Champions League นะครับซึ่งแน่นอนว่าคุ้นหูกันแน่นอนครับก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเชียงรายยูไนเต็ดหรือจะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดที่แข่งขันเนี่ยก็มันก็จะเป็นการ นับคะแนนรวมกันของสโมสรไทยในการแข่งขันนั้นๆแล้วก็ยิ่งไทยทำผลงานได้ดีเท่าไหร่เราก็มีโอกาสที่จะแซงหน้าประเทศอื่นๆในเอเชียเนี่ยขึ้นไปมีอันดับที่ดีขึ้นใน AFC Ranking ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไทยเราอยู่ใน AFC Ranking เนี่ยเราอยู่อันดับ 4 ของโซนฝั่งตะวันออกหมายความว่า ประเทศที่อยู่เนี่ยเราเหนือเราแค่3อันดับเนี่ยก็คือจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ครับเราเนี่ยเป็นอันดับที่ 4 ดีกว่าออสเตรเลียดีกว่าเวียดนามดีกว่ามาเลเซียเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า AFC Ranking เราเนี่ยสโมสรตัวแทนประเทศไทยทำผลงานได้ดีมากๆในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาซึ่งการที่เราอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นเนี่ยครับก็จะส่งผลให้เราเนี่ยได้โควต้าในการแข่งขันถ้วย AFC Champions League มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย จากเดิมที่เราเคย มีทีมในรอบแบ่งกลุ่มแค่1ทีมเท่านั้นแล้วก็เป็นรอบคัดเลือก2ทีมตอนนี้ก็ฤดูกาลหน้าจะปรับมาใหม่นะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยจะได้สล็อตรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมด2ทีมหมายความว่า ทีมตัวแทนประเทศไทย2ทีมเนี่ยไม่ต้องแข่งรอบคัดเลือกละเข้าไปรอรอบแบ่งกลุ่มได้เลยอันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมาจากการทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งอย่างนี้เนี่ยปีหน้าก็หมายความว่าไทยเนี่ยเราจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะเห็นทีมตัวแทนประเทศไทยในเวทีเอเชีย สำหรับ AFC Champions League เนี่ยมากขึ้นไปด้วยครับ
สำหรับวันนี้เราได้ทราบกันแล้วครับว่า FIFA AFC และ AFF คืออะไร รวมไปถึงมีความสำคัญกับวงการฟุตบอลไทยอย่างไรบ้าง แล้วพบกันในครั้งต่อไปครับ ผมแมทธิวดีนและนี่คือ ThaiFootballRepublic สวัสดีครับ